นี่ก็กำลัง
รถยนต์ไฟฟ้านี่ออกมาแล้ว
เตรียมจัดรายการวิทยุ
นะครับเพราะว่า เว
FM 101 นะครับ
ลาเราจะเอา เหมือนเราเอาปลั๊กไปเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
วันนี้วันเสาร์ที่
ไปต่างประเทศเนี่ยถ้าเราเอาอุปกรณ์เข้ามาเนี่ยมันก็เสียบกันไม่ได้
19 พฤศจิกายนครับ
ครับ
ก็จะจัดเรื่อง
นะครับ
มันไม่ใช่ ว่า
Bigo Live นะฮะต้องขอบคุณทางคุณซีนะครับ
จะเอารถไฟฟ้าที่ไปเสียบกับปลั๊กทั่วๆไปได้
คมดีที่ แนะนำให้ผมได้รู้จัก
ใช่ครับแล้วมัน
ใช่ไหมฮะ
Bigo Live ครับ
ก็มีหลายรุ่นนะไอ้ปลั๊กแบบนี้ก็เป็นปลั๊ก
นี่เสียงก็กำลังเริ่มละ
เครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนกัน
อ๋อฮะ
ของเราก็ต้องกำหนดว่าจะเป็นปลั๊กประเภทไหน
นี่ครับ
อืม
รุ่นอะไรอะไร
Bigo Live
ใครจะนำใครจะผลิตรถเข้ามาขายในเมืองไทยก็
แล้ว เราจะแชร์ Account ยังไง
ต้องใช้ปลั๊ก
ตอนนี้ยังเป็นศูนย์อยู่เลยครับ
ใช่เพราะว่า
เต้าเสียบเต้า
มีคนดู
ไฟฟ้านี่
89 คน
แต่
แฟนยังไม่มีอะไรเลย
ไฟฟ้า
นะครับเพิ่งเริ่มต้น
ลักษณะปลั๊ก
ถ้าผมเปลี่ยน Account
เรียกว่าตัวเต้าเสียบอะไร
ถ้าเปลี่ยน Account เป
ปลั๊กก็จะคนละแบบนะฮะ
็นไอ
ต้องมีมาตรฐานตัวนี้ก็
เขาเรียกตัว
ส่วนตัว
เปลี่ยน Account เป็น Gmail จะได้ไหม
ก็มีการเริ่มผลิต
แล้วผมจะออกยังไง
ว่ามีการทำวิจัยกันเหมือนกันนะในประเทศไทย
มีครับมีครับ
จะออกยังไง
ก็พูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่ที่มัน ชาร์จได้ไวขึ้นแล้วก็ ประจุไฟฟ้าได้นานขึ้น
ครับ
อันนี้กล้องเหรอ
ชาร์จทีนึงได้สัก300 กิโลอย่างเงี้ย
สลับกล้อง อ๋อ
พอไปปลายทางปุ๊บก็เสียบปลั๊ก
ครับ
อันนี้เขาเรียก plug-in
อ่า
plug-in hybrid
ยังไม่มีเฟนในห้องเลย ก็เริ่มใหม่จริงๆครับเริ่มใหม่
ปัจจุบันนี้ใช้เครื่องยนต์ผสมกับแบตเตอรี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็จะมีประเภทนึง plug-in hybrid ก็คือ
ครับ เดี๋ยวติดตาม F101 ครับเดี๋ยวผมจะลอง
เสียบเครื่องยนต์แล้วก็จะมีที่เสียบปลั๊กด้วย
เปลี่ยนบัญชีดูก่อน
แล้ว ส่วนรถไฟฟ้าที่เป็นรถไฟฟ้า 100% เนี่ย
เปลี่ยน ID แต่ว่าเป็นเลเวล2แล้ว
เขาบอกว่าในประเทศแถบสแกนดิเนเวียเนี่ยใช้กันเยอะเอามาจดทะเบียนกันเยอะ
ครับ
ครับก็งั้นเดี๋ยวคลิปนี้
แถว
เดี๋ยวอัดต่อครับ
ว่าหนองคายครับ นะครับไป
ส่งไอ
จดทะเบียนอย่างเงี้ย
ครับ
ขนมมาเนี่ยฮะ
ทางขนส่งเขาก็ไม่รับจดทะเบียน
ผมไตรครับกำลังจะ
แม้แต่ในต่างประเทศบริษัทรถยนต์หลาย
จัดวิทยุ FM 101 นะครับ ฟังได้เลยนะฮะ ฟังได้
เคยผลิตเครื่องยนต์ดีเซล
FM 101 ถ่ายทอดในกรุงเทพ
ก็เริ่มที่จะ
และปริมณฑลครับ
การผลิตแล้ว
ใช่
อาจจะลองแชร์ออก Facebook ดิอ่ะแชร์ออก Facebook
คือต้องจำได้ว่ายุคหนึ่งเนี่ยรถยนต์เริ่มที่จะเอาเครื่องดีเซลเข้ามาใช้ใช่ไหมฮะ
แชร์ออก Facebook แชร์ลิงก์ครับ
ใช่ครับ
ใช้พลังงานน้ำมันดีเซล แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่า
จัดวิทยุผ่าน Bigo Live
ดีเซลของยุโรปเนี่ย
รอแป๊บหนึ่งฮะ
ก็ ลดกำลังการผลิตลงไปเพื่อที่จะเตรียมรับรถเครื่องยนต์ไฟฟ้า
อ่า
สนุกมากยอมรับครับ
ครับใช่
อ่า
ก็เตรียมตัวรับ
โอ้โหช้านิดนึง
ครับ
ครับ
ใครที่จะซื้อรถใหม่ก็ถ้ายังใช้ได้อยู่แนะนำว่ารอก่อน
อ่า แต่ก็เห็น
แต่ถ้าใครยังใช้
เขียน
คือ
จัด
คือจะซื้อรถไฟฟ้าก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่ง
ราย การ
ระยะหนึ่งครับระยะ
หลายก็
วิทยุ
คงจะเป็นหลายปีแล้วครับกว่าจะได้ใช้กัน
ผ่าน
แต่ก็ ล่าสุด หลายคนคงได้ข่าวนะก็มีการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
Bigo
ที่
ครับ
อ๋อโทษไม่ใช่การไฟฟ้านครหลวงฮะ
ไลฟ์
ที่ก็จะเริ่มมีคิดเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำ เครื่องยนต์ไฟฟ้า
หัวจ่าย อ๋อเครื่องยนต์
ทำเครื่องยนต์ไฟฟ้า
ครับ
เรียกว่าถอดเครื่องยนต์เก่าออกเอาเครื่องยนต์ไฟฟ้าเข้าไปแทน
อืมใช่ครับ
แล้วก็ ใช้ระบบขับเคลื่อนเดิมของรถยนต์นะครับ แล้วก็ตัดเรื่องของเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมัน
ใช่ครับแล้ว
แล้วก็ตัดเรื่องของระบบหม้อน้ำไป
มันอาจจะมันกว่า
ใช่ครับ
นะ แต่ว่าเน้นที่รถยนต์เก่า
ก็ ใช่
นะ
กระทรวงพลังงานเองเขาก็ ส่งเสริมนักวิจัยนะ
Facebook Live
อืม
มีการให้ทุนวิจัยให้อะไรกันด้วยนะครับ
ครับ
ว่าใครที่จะผลิต
Facebook Live
เขาเรียกว่าทำวิจัยเรื่อง
เด็กๆ
มอเตอร์นะครับหรือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยหรือเครื่องชาร์จไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็จะมีการส่งเสริมกันอยู่
เด็ก
ครับก็หลายหลาย
วัยรุ่น
หลายหน่วยงานก็เตรียมความพร้อม
ประเทศไทยนี่เห็นมีปั๊มน้ำมันบางแห่ง
ชมเพียบ
เริ่มติดตั้ง
ที่เปลี่ยน
หัวจ่ายไฟฟ้า
โอ้ฮะ
นะฮะแล้วก็ของการไฟฟ้าเองเนี่ยก็เริ่มมีการจ่ายตั้งหัวจ่ายไฟฟ้าสำหรับรถไฟฟ้า
ครับสวัสดีครับ
ใช่ใช่
เพราะว่า
แถวบ้านผมเนี่ย
เนี่ยผมโพสต์ Facebook ไปแล้ว
ตั้งตัว
มีไหมมีใช่ไหม
เดี๋ยวผม Facebook ลองดูดิ
มีครับมีครับการไฟฟ้านครหลวงครับผมไปจ่ายค่าไฟก็เห็นอยู่อะ
Facebook นี่
อ่า
ตรงพระราม2เนี่ยแหละครับ
ครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มมี
โอ้นี่ฮะ
ในการทดลอง เอามา
แล้วเป็นไงโพสต์ Facebook แล้วเป็นไง
ก็
ครับ
สำหรับไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยเขาบอกงานวิจัยเนี่ยทำไปเพื่อที่จะ
โอ้มีไลฟ์สดด้วย
ประหยัด รถเก่า
มีคนชมอยู่ 90
มีไลฟ์สดด้วยนะฮะ
วิวอ้าว
จริงทุกคน
มีคนชมอยู่9มีไลฟ์สดด้วย
รถเก่า
10วิวนี่ฮะ
รถเก่าเนี่ยเพราะว่าไม่ได้กลับมา
เห็นอย่างนี้เลย
10 ปี
นี่ฮะ
แล้วก็
เห็นอย่างนี้เลย96คนเสียง
แล้วก็ใช้เป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้า
โอ้สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
ไม่ได้หมายความว่าจะไป
โอ้สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด
รถไฟฟ้าทั้งคันนี่
โอ้สุดยอด
เคยได้รับข่าวว่ามีอาจารย์
แต่อาจจะวิรัตนะฮะ
ดร.วิรัตนะฮะที่จาก
ใช่
เทคใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
เอ๊ะเทคหรือสวทชบอกว่าเก่ง
อาจารย์วิรัตเคยไปเป็นอาจารย์ประจำ
นี่
วิศวกรรมที่ SIIT
เนี่ยลองใช้ก็ดูครับ Bigo Live
เป็นมหาวิทยาลัยนานาชาติ